ฉลองครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ไทยจีน พร้อมเดินหน้าความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมสุขภาพนานาชาติ ในงานมหกรรมอุตสาหกรรมสุขภาพนานาชาติครั้งที่ 1 กรุงเทพมหานคร และการประชุมสัมมนาปี 2025 สมาคมมิตรภาพไทยจีน ร่วมกับสมาคมส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพไทยจีน และมูลนิธิพัฒนามิตรภาพไทยจีน จัดแถลงข่าวการจัดงาน มหกรรมอุตสาหกรรมสุขภาพนานาชาติครั้งที่ 1 กรุงเทพมหานคร และการประชุมสัมมนาปี 2025 เนื่องในวาระครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ไทยจีน ซึ่งจะจัดขึ้นณศูนย์แสดงสินค้าซามาเนีย พลาซ่าบางนาตราดจังหวัดสมุทรปราการ ระหว่างวันที่ 25-30 เมษายน 2568 เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ สร้างเครือข่ายความร่วมมือ พร้อมทั้งกระตุ้นและสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ในอุตสาหกรรมสุขภาพ ที่สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดและผู้บริโภค ตลอดจนส่งเสริมการค้าการลงทุน และความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมสุขภาพ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยมีนายกรณ์ ทัพพลังศรีอดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และนายกสมาคมมิตรภาพไทยจีน เป็นประธานกล่าวเปิดการแถลงข่าวในครั้งนี้
ในวาระโอกาสที่ถึงเวลาที่จะฉลองสัมพันธภาพทางการทูตระหว่างสองประเทศครบรอบ 50 ปีในปีหน้าเนี่ยนะครับ ผมในความเป็นนายกสมาคมมิตรภาพไทยจีนได้พิจารณาแล้วเห็นว่าประเด็นที่สมควรอย่างยิ่งที่จะนำสู่ในการยกย่องและเชิดชู ซึ่งเป็นสิ่งที่ระหว่างไทยกับจีนจีนกับไทยเท่านั้นที่จะแสดงให้สังคมโลกได้เห็นคือประเด็นทางด้านสุขภาพ เพราะว่า traditional Chinese medicine หรือยาแพทย์แผนโบราณของจีนก็ดี traditional Thai medicine ก็ดียาแพทย์แผนโบราณของไทย ในสองส่วนนี้ได้มีบทบาทสำคัญยิ่งที่การดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนมาแล้วหลายร้อยหลายพันปี จึงอยากจะหยิบสองเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นเด่น ว่าจะมีการแสดงและมหกรรมการแสดงสินค้าสุขภาพ ทั้งแผนโบราณและแผนปัจจุบันของไทยและจีนให้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยในวาระที่ครบรอบ 50 ปีในปีหน้า น่าจะเป็นที่สนใจของคนทั้งโลก เพราะว่าแพทย์แผนโบราณของจีนเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมาโดยตลอด บวกกับแพทย์แผนโบราณของไทย ซึ่งมีประโยชน์และคุณค่ายิ่งต่อสุขภาพนั้น น่าจะเป็นโอกาสที่ให้คนทั้งโลก โดยเฉพาะคนไทยคนจีนได้มาเห็น ว่าคุณค่าตรงนี้ท่านมาดูได้สัมผัสได้และรู้ได้ และนั่นคือของจริงที่เราจะนำเสนอท่านเมษายนปีหน้านี้ครับในวาระแห่งการครบรอบ 50 ปีมิตรภาพไทยจีนครับ ตั้งแต่ผมได้ลงนามไปประกาศว่าให้ยาแผนโบราณของจีนถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยได้ตั้งแต่ 2543 มาถึงวันนี้ก็ 24 ปี ปีหน้าจะครบ 25 ปีแล้วครับ ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีว่าปีหน้าจะครบ 50 ปีของมิตรภาพไทยจีนนั้น ก็เป็นวาระที่การครบรอบ 25 ปีแห่งยาแพทย์แผนโบราณของจีน ได้รับการยอมรับว่าถูกต้องตามกฎหมายของไทยด้วย ตั้งแต่ 2543 นั้นได้มีการวิวัฒน์พัฒนาการกันมามากมาย โดยเฉพาะการพัฒนาทางด้านผลิตภัณฑ์สินค้าเกี่ยวข้องกับแผนโบราณของจีนและไทย และสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ มีการจัดตั้งหลักสูตรการศึกษาด้านยาพัฒนาแผนโบราณของจีนและไทยขึ้นที่ในสถาบันอุดมศึกษาของประเทศไทย ณ บัดนี้มีคนจบมามากมายเป็นพันคนแล้วครับที่จบทางด้านปริญญาตรีปริญญาโทแล้วเกี่ยวทางด้านแพทย์แผนโบราณของจีนและไทย นั่นคือสิ่งที่ตามมาอย่างมากมายหลังจาก 2543 ครับ คือประโยชน์ที่ทั้งสองประเทศจะได้รับทำให้ประชากรของทั้งสองประเทศมีสุขภาพดีขึ้นสุขภาพสำคัญกว่าทรัพย์สินเงินทองนะครับจำตรงนี้ไว้ครับ